อภิวัฒนาสินิชานิจังวัตปจายิโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน ภารังทุกขปตาจานิทุกขปัญญาปตาจานิพยาโสกปตา จาเพปิปานิโนเอตาวตาจาอเมสัมปตังปุญญังสัมปตังสัพเพเทวะอนุโมทันตุ หลวงพี่เป็นพระลูกน้อยออกบิณฑบาตยามเช้าๆอ่ะขอเจริญพร ออกรับบิณฑบาตเนาะในหมู่บ้านหรือว่าชุมชนเนาะ ในเขตชนบทของลาวเรา เป็นพิธีเนาะของภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะในชนบท ปลูกผักสวนครัว อภิวัฒนาสิเนชานิจังวุตปจายิโนจตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังทุกขปตาจนิทุกขปัญญาปตาม
นิพยาโสกปตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจาอัมเยหิสัมปทัง สังฆังสัพเพเทวะอนุโมทันตุ
ภูมิปัญญาของชาวบ้านเนาะ เออใส่บาตรเป็นแล้ววะเนี่ย
บาท อ๋อ ยิบใส่เด้อลูกเด้อ เออเอาใส่ โอ้ย
สาธุอนุโมทนานำเนาะ ร้านหน่อยเพิ่นก็ได้ใส่บาตรน้ำยา มันถูเท่าเนาะ อานังร้องหับพร อาภิวาทนาสิเนจาเนจังวุตาปตานิโนม อายุวันโนสุขังภาลัง <coughs> หยาดน้ำ ทุกขปตาจเนทุกขพยาปตาจเนพยาโสกปตาม หุนโตสัพเพเปปะเนโนเอตาวตาจะอเมสัมปตัง สัพเพเทวะอนุโมทันตุ